สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ขอแชร์เรื่องดีๆให้ฟังนะคะ วันนี้มีคนมาลอกท่อเลยไปเรียกเขามากินข้าว เลยจัดให้เต็มๆจะได้อิ่มกันทุกคนค่ะเขาก็เกรงใจ แถมยังถามบอกว่าพวกผมตัวเหม็นตัวเปียกนั่งโต๊ะนี้ได้เหรอครับ เจ๊เลยบอกไม่เป็นไรครับ พอเห็นเขากินอย่างอร่อยคนให้ก็มีความสุขไปด้วยค่ะตอนแรกนึกว่าจะกินไม่หมดสุดท้ายกินเกลี้ยงเลย แสดงว่าอร่อยหรือแสดงว่าหิวก็ไม่รู้เหมือนกัน พอกินเสร็จเขาขอจ่ายตังค์เลยบอกไม่เป็นไรยายไหมซะอย่างยายไหมเลี้ยงฮ่า เที่ยวหน้ามากินใหม่นะครับ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาขาหมูกล้วยเจ๋ง สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ขอแชร์เรื่องดีๆให้ฟังนะคะ วันนี้มีคนมาลอกท่อเลยไปเรียกเขามากินข้าว เลยจัดให้เต็มๆจะได้อิ่มกันทุกคนค่ะเขาก็เกรงใจ แถมยังถามบอกว่าพวกผมตัวเหม็นตัวเปียกนั่งโต๊ะนี้ได้เหรอครับ เจ๊เลยบอกไม่เป็นไรครับ พอเห็นเขากินอย่างอร่อยคนให้ก็มีความสุขไปด้วยค่ะตอนแรกนึกว่าจะกินไม่หมดสุดท้ายกินเกลี้ยงเลย แสดงว่าอร่อยหรือแสดงว่าหิวก็ไม่รู้เหมือนกัน พอกินเสร็จเขาขอจ่ายตังค์เลยบอกไม่เป็นไรยายไหมซะอย่างยายไหมเลี้ยงฮ่า เที่ยวหน้ามากินใหม่นะครับ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาขาหมูกล้วยเจ๋ง สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ขอแชร์เรื่องดีๆให้ฟังนะคะ วันนี้มีคนมาลอกท่อเลยไปเรียกเขามากินข้าว เลยจัดให้เต็มๆจะได้อิ่มกันทุกคนค่ะเขาก็เกรงใจ แถมยังถามบอกว่าพวกผมตัวเหม็นตัวเปียกนั่งโต๊ะนี้ได้เหรอครับ เจ๊เลยบอกไม่เป็นไรครับ พอเห็นเขากินอย่างอร่อยคนให้ก็มีความสุขไปด้วยค่ะตอนแรกนึกว่าจะกินไม่หมดสุดท้ายกินเกลี้ยงเลย แสดงว่าอร่อยหรือแสดงว่าหิวก็ไม่รู้เหมือนกัน พอกินเสร็จเขาขอจ่ายตังค์เลยบอกไม่เป็นไรยายไหมซะอย่างยายไหมเลี้ยงฮ่า เที่ยวหน้ามากินใหม่นะครับ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาขาหมูกล้วยเจ๋ง สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ขอแชร์เรื่องดีๆให้ฟังนะคะ วันนี้มีคนมาลอกท่อเลยไปเรียกเขามากินข้าว เลยจัดให้เต็มๆจะได้อิ่มกันทุกคนค่ะเขาก็เกรงใจ แถมยังถามบอกว่าพวกผมตัวเหม็นตัวเปียกนั่งโต๊ะนี้ได้เหรอครับ เจ๊เลยบอกไม่เป็นไรครับ พอเห็นเขากินอย่างอร่อยคนให้ก็มีความสุขไปด้วยค่ะตอนแรกนึกว่า
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม